คุมไม่ได้หรอก แต่ถ้าเราเห็นนะว่าพอโกรธไปแล้วเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือทุกข์นะ เห็นบ่อยๆอ่ะ ต่อไปจิตมันไม่เอาหรอกมันเห็นทุกข์ นะเห็นทุกข์เห็นโทษ จิตมันก็ค่อยคลายออกคลายออก เวลาเราโกรธคนอื่นนะแต่คนที่คนแรกที่ทุกข์และคนสุดท้ายที่ทุกข์คือตัวเราเองนะ มันทุกข์ ไม่ต้องแก้นะ ยิ่งอยากแก้นะยิ่งโทสะแรงนะ โกรธขึ้นมาก็รู้ หายโกรธก็รู้นะ ถ้าโกรธแล้วทำผิดศีลเช่นไปด่าคนนะ นั่นต้องรับวิบาก นะ ได้รับวิบากแก้ไม่ได้ อย่างเราโกรธแล้วเราด่าเขานะเขาก็เกลียดเรา จิตใจเราเวลาเราอารมณ์ไม่ดีเราก็ว่าคนโน้นว่าคนนี้เคยตัว เนี่ยจิตจะว่าคนได้เร็วขึ้นเร็วขึ้นอันนี้เป็นวิบากของเรานะที่เราสะสม เราจะเป็นคนไม่ดี นะ เวลาอาศัยสตินะโกรธขึ้นมาเรารู้ รู้ไม่ทัน ไปละเมิดศีลเข้าแล้วจิตเศร้าหมอง เราก็เห็นทุกข์เห็นโทษ เออเนาะมีกิเลสแล้วไปกระทำกรรมไม่ดีก็มีวิบากที่เศร้าหมองแก้ไม่ได้นะวิบากต้องรับ นะ แล้วต่อไปจิตมันจะเข็ดขยาด โอ้โกรธทีไรก็ทุกข์ทุกทีเลยเห็นอย่างนี้นะมันก็เลิกโกรธไปเองแหละ